สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารวอลเลย์บอลกันต่อมาดูที่โซนทางด้านเวียดนามกันหน่อยครับสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลของรายการเวียดนามนะคุณผู้ชมซึ่งล่าสุดเนี่ยนะฮะมีข้อมูลอัปเดตว่าจะมีการแข่งขันรายการ VTV Cup 2025 หรือนะครับที่มัน รายการคล้ายๆ VTV 9 บินเนียนลองอันปีที่แล้วนะซึ่ง U18 U20 เป็นชุดผสมของสาวไทยของเราได้ส่งไปทำการแข่งขันเพราะว่ามีเทียบเชิญจากเวียดนามตอนนี้นะครับก็มีข่าวลือว่าเวียดนามเนี่ยจะเชิญ ทางด้านทีมชาติไทยไปเหมือนกันนะซึ่งก็น่าจะจัดทีมเยาวชนเป็นแบบชุดผสมนะเน้นรุ่น U21 ไปนะเพราะว่าปีที่แล้วนะก็ เน้น U20 ไปปะทะกับทางด้าน U20 ของเวียดนามแต่ว่า U20 ของเวียดนามก็ไม่ชนะไทยหรอกนะแต่ว่าสำหรับ วอลเลย์บอลหญิงชุดใหญ่ของเวียดนามเนี่ยสังกัดแต่ละสโมสรเขาก็สามารถเอาชนะน้องๆ U20 ได้มันก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่าน้องๆก็ยังเป็นชุดเยาวชนแล้วก็ยังไม่ค่อยมีประสบการณ์ในการแข่งขันใน ระดับนอกประเทศแบบนั้นนะครับ ทีนี้ รายละเอียดเรื่องนี้นะครับได้ยินข่าวว่าทีมชาติ หญิงชุดใหญ่ของเวียดนามนะฮะแล้วก็ U21 ของเวียดนามเนี่ยจะมีการร่วมทำการแข่งขันในรายการ VTV ครับวันที่ 28 มิถุนายนถึง 5 กรกฎาคม 2568 หรือว่าปี 2025 ย้ำนะคุณผู้ชม ก็จะมีรายการแข่งขัน ในช่วงของวันที่ 28 มิถุนายนถึง 5 กรกฎาคม 2025 ซึ่งเป็นรายการ VTV ครับ 2025 โดยทีมชาติชุดใหญ่ของเวียดนามแล้วก็ทีมชาติ U21 ของเวียดนามเนี่ยจะเข้าร่วมการแข่งขันครับซึ่งสำหรับทีมชาติชุดใหญ่เนี่ยนะครับหลังจบรายการ VTV ครับของเวียดนามแล้วนะก็จะมีซีวีลีกนะครับแล้วก็จะมีชิงแชมป์โลกนะซึ่งก็จะได้ทำการแข่งขันแล้วก็ตบท้ายด้วยซีเกมนะในช่วงของ ปลายปีนี้นะครับ แล้วก็รายการ Nation Cup แข่งขันกันในช่วงของต้นเดือนมิถุนายนก่อน VTV ด้วยนะแต่ว่ารายการ Nation Cup เนี่ยนะครับสาวไทยเราไม่ได้แข่งเพราะว่าเราอยู่ที่ชั้น VNL แล้วนั่นเองนะหลายคนก็ถามว่าไม่มีไทยเหรออะไรประมาณนี้นะครับคือของเราเนี่ยอยู่ชั้นที่สูงกว่าทางด้าน Nation Cup ก็คือ Challenge Cup นั่นแหละนะครับเขาก็เปลี่ยนในส่วนของ ชื่อนะครับที่ทำการแข่งขันเหมือนกับวอลเลย์บอลสโมสรเนี่ยเขาก็เปลี่ยนเป็น AVC Champion League อะไรประมาณนี้นะก็คล้ายๆกันนะครับทีนี้นะฮะในส่วนของ U21 หวังใช้รายการ VTV ครับอุ่นเครื่องด้วยสำหรับเวียดนามนะซึ่งจะเตรียมทำการแข่งขันซึ่งมีแมตช์สำคัญของปี 2025 เนี่ยก็คือ U21 ชิงแชมป์โลกปี 2025 ที่จัดขึ้นที่ประเทศอินโดนีเซียซึ่งสาวไทย U21 ของเรานะครับก็ได้ทำการแข่งขันในรายการนี้ด้วยเวียดนามก็ได้อานิสงส์ไปด้วยนะก็ได้เข้าสู่การแข่งขัน ในรายการนี้นะครับซึ่งทางด้านอินโดนีเซียเป็นเจ้าภาพก็จะได้สิทธิ์โควต้าเจ้าภาพทำการแข่งขัน เดี๋ยวแอดมินจะให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะกลุ่มการแข่งขันเนี่ยเวียดนามกับอินโดนีเซียอยู่กลุ่มเดียวกันนะฮะ ทีนี้ ตอนนี้นะครับยังไม่มีข้อมูลในเรื่องของการเชิญทีมใด คือยังไม่รู้ว่าจะเชิญทีมไหนบ้างประเทศไหนบ้างจะไปทำการแข่งขันนะครับอย่างเช่นเขาอาจจะเทียบเชิญไปที่จีนอย่างเงี้ย มีทีมเสฉวนอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็อาจจะมีทีมจากญี่ปุ่นไหมนะครับมีจากเกาหลีไหมประมาณนี้มีจากไทยไหมประมาณนี้นะแล้วก็อื่นๆด้วยนะครับตามที่เวียดนามเขาจะเชิญไปทำการแข่งขันซึ่งมันก็คิดได้2แบบคุณผู้ชมแบบแรกก็คืออาจจะไปทำการแข่งขันเนี่ยบางคนอาจจะ กลัวในเรื่องของภาวะ อาการบาดเจ็บก่อนการแข่งขันในรายการใหญ่ก็คือชิงแชมป์โลกปี 2025 สำหรับรุ่น U21 รุ่นเยาวชนแล้วก็ U19 ด้วยแต่ว่าถ้าคิดมุมที่เป็นประโยชน์นะครับก็คือมันก็จะได้ประสบการณ์ในการแข่งขันแล้วก็ฝึกความฟิตฝึกทักษะการเล่นแบบสนามจริงให้กับน้องๆ เพื่อที่จะ เป็นการอุ่นเครื่องแล้วก็พออุ่นเครื่องเสร็จเนี่ยก็เข้าสู่การแข่งขันในรอบชิงแชมป์โลกเลยนะครับในรายการนั้นเลยซึ่งแอดมินก็มองว่ามันก็เป็นประโยชน์แต่ว่าถ้าเราคิดในเรื่องของแง่มุม เกี่ยวกับอาการบาดเจ็บเนี่ยมันก็จะเป็นในลักษณะที่ อีกมุมหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เรื่องนี้นะครับก็ต้องดูทางด้าน โค้ชนะฮะแล้วก็สตาฟโค้ชรวมถึงก็ต้องดูทางด้านเวียดนามด้วยเขาจะมีเทียบเชิญมาหรือไม่อย่างไรแต่ก็คาดว่าเนี่ย U21 ของทีมชาติไทยของเราเนี่ยจะได้ร่วมแข่งขันด้วยครับเพราะว่าแอดมินก็มองว่าโค้ชน่าจะอยากจะให้อุ่นเครื่องด้วยนะซึ่งรายการนี้นะครับมีถ่ายทอดสดก็ปกติแล้วก็จะมี YouTube นะฮะแล้วก็จะมีFacebook ที่เป็นเพจของเขาโดยตรงนะอันนี้ก็เป็นในส่วนของรายละเอียดทีนี้คุณผู้ชมก็มารอติดตามชมเชียร์กันนะครับเดี๋ยวแอดมินถ้าได้อะไรที่มันอัปเดตชัดเจนยิ่งขึ้นเนี่ยเดี๋ยวแอดมินจะอัปเดตในเรื่องของข่าวสารเรื่องนี้ให้รับชมต่อไปแน่นอนว่าถ้ามีเทียบเชิญมาแล้วก็เราสามารถไปได้เนี่ยเราก็จะได้ปะทะกับทีมชาติชุดใหญ่ของเวียดนามแล้วก็ U21 ของเวียดนามด้วยแล้วเราก็จะได้เห็นฟอร์มเขาด้วยนะเอาจริงเพราะว่าจะต้องเจอกันในช่วงการแข่งขันชิงแชมป์โลก รุ่น U21 ด้วยนั่นเองนะแต่ว่าจะได้เจอกันหรือเปล่าเพราะว่าคนละสายอันนี้ก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นในส่วนของรายละเอียดเรื่องนี้เวียดนามก็ลงประกาศชัดเจนนะฮะในส่วนของรายการนี้นะเขาจะให้ทีมชาติชุดใหญ่แล้วก็ U21 ลงทำการแข่งขันรายการนี้แน่นอนเพื่อเป็นการอุ่นเครื่องนั่นเองนะครับ สำหรับทีมชาติเวียดนามตอนนี้นะคุณผู้ชม แอดมินขอแจ้งนิดนึงนะ คือการประกาศรายชื่อวอลเลย์บอลหญิงของเขาเนี่ยนะครับในการแข่งขันในรายการนานาชาติซึ่งก็จะทำการแข่งขันในปีนี้เนี่ยนะก็มีหลายคนนะจำนวนประมาณ20คนนะฮะมีเจินทิทันทุยเหยียนคังดัง โวทิคิมโถเหงียนทิตามีเหงียนทิบิกเตรียนเหงียนทิทริน เลแทงทุย เจิ้นทิบิททุย โอ้อ่านยากนะคุณผู้ชม แล้วก็เหงียนเฟืองเกียงเหงียนทินินอานดังทิฮง วิทินูกวินเหงียนทิอูเยน ประมาณนี้นะครับ ดังทิฮงเนี่ยติดทีมชาติชุดใหญ่เหรอเนี่ย ดังทิฮงก็คือ ผู้เล่นที่ รูปร่างคล้ายๆผู้ชายนะฮะที่เป็นรุ่น U21 ตอนนี้นั่นเองนะก็ประกบคู่กับฟาร์มกวินเฮืองนะฮะแล้วก็จะมีอีกคนนึงน้องๆที่ออกแนว ห้าวๆเหมือนผู้ชายหน่อยอีกคนนึงนะครับหลายๆคนก็บอกว่าเป็นแพ็คคู่กันนะ ตู้เย็นตู้แช่อะไรประมาณนี้นะครับแซวๆกันเนาะ แล้วก็ถ้าเป็น U21 ของเวียดนามแอดมินก็ยังคิดว่าน่าจะเป็นชุดเดิมอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเหงียนลานวีดังทิฮงนะเหมือนที่แอดมินแจ้งไปเมื่อสักครู่นี้บุยทิอันเถาฟาร์มกวินเฮืองนะครับน้องคนนี้สูงมากนะแล้วก็ฟาร์มทุยลิน เลทุยลินเหงียนฟองกวิน เลเลบิทฮอป เหงียนวันฮา ฮาเกียววีฟาร์มทิคาลัมประมาณนี้นะ ซึ่งแอดมินก็คิดว่าน่าจะ มีรายชื่อประมาณนี้แล้วก็อาจจะมีผู้เล่นหน้าใหม่ๆเข้ามาบ้างนะเดี๋ยวก็รออัปเดตอีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดว่าได้รายละเอียดเรื่องนี้ สำหรับเวียดนามก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชมแอดมินก็พยายามหาข้อมูลมาอัปเดตแล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวถ้ามันมีในความชัดเจนในเรื่องของการแข่งขันรายการนี้เนี่ยแอดมินจัดเต็มข้อมูลให้คุณผู้ชมได้ดูแน่นอนแต่ตอนนี้มันยังคลุมเครืออยู่เนื่องจากว่ามันก็ยังมีเวลาอยู่ในการจัดงาน นู่นประมาณ ปลายเดือนมิถุนายนนะครับเพราะฉะนั้นก็ประมาณเดือนกว่าๆนู่นแหละนะ ทีนี้หลายคนก็อยากจะรู้ว่าเอาถ้าสมมุติว่าได้ไปแข่งขันจริงๆเนี่ยในรายการนี้จะส่งใครไปแอดมินก็มองว่า U21 นั่นแหละนะครับแล้วก็ผสมกับ U19 ด้วยส่วนหนึ่งแต่คิดว่าหลักๆเนี่ยจะเป็น U21 แอดมินคิดว่าจะเป็นตัวหลัก บวกกับตัวสำรองด้วย แล้วก็น่าจะเน้นตัวสำรองด้วยส่วนหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าตัวสำรองเนี่ยแอดมินมองว่าน่าจะอยากให้เล่นในรายการนี้เยอะๆหน่อยเพราะว่าในรายการชิงแชมป์โลกเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้มีโอกาสลงสักเท่าไหร่เพราะว่าต้องใช้ตัวหลักจริงๆนะส่วนตัวหลักแอดมินคิดว่าทางด้านสตาฟโค้ชเนี่ยน่าจะมีการทนุถนอมด้วยส่วนหนึ่งก็ให้เล่นบ้างไม่ให้เล่นบ้างคิดว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่าก็ให้น้องๆไปอุ่นเครื่องไปดูระบบทีมการเล่นแบบสนามจริง ว่า การที่เขาซ้อมมาเนี่ยไปเจอคู่แข่งนะครับสนามจริงเนี่ยจะเป็นอย่างไรแอดมินก็คิดว่าได้ประสบการณ์ดีนะถ้าเราเจอรุ่น U21 เวียดนามอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ว่าถ้าเราเจอชุดใหญ่ของเวียดนามเนี่ยคือในเรื่องของความแรงในการตีความเร็วในการเล่นเกมเสิร์ฟอะไรต่างๆแท็กติกต่างๆประสบการณ์ของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติชุดใหญ่ของเวียดนามเนี่ยเขาจะใช้กับ U21 ทีมชาติไทยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นในลักษณะที่ว่ามันได้ฝึกประสบการณ์จริงๆมันก็จะได้ประโยชน์ตรงนี้แพ้ชนะก็ช่างมันนะครับเหมือนกับปีที่ผ่านมาเราก็ถือว่าเราได้ไปอุ่นเครื่องแล้วก็ได้ประสบการณ์ในการแข่งขันสนามจริงแล้วก็เตรียมแข่งขันในรายการใหญ่ ซึ่งเป็นการชิงแชมป์โลกของ U21 ปี 2025 นั่นเองก็รอติดตามนะว่าตกลงแล้วเนี่ยนะครับ อย่างที่แอดมินบอกว่าเขาจะแข่งขันกันเมื่อไหร่แล้วไทยจะได้ไปไหมแล้วไปเนี่ยใครจะได้ไปบ้างเนี่ยทางด้านสมาคมจะต้องมีการประกาศรายชื่อออกมาแน่นอนนะครับแล้วก็จะต้องมีอัปเดตเรื่องนี้แน่นอนครับ ทีนี้คุณผู้ชมแอดมินทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะฮะหลายท่านก็ยังไม่ค่อยรู้นะเกี่ยวกับตาราง แบ่งสายของวอลเลย์บอลหญิง U21 ชิงแชมป์โลกปี 2025 นั่นเองก็ขออัปเดตอีกครั้งหนึ่งว่าตอนนี้แอดมินก็รอตารางการแข่งขันอยู่นะครับก็คือระบุวันเดือนนะฮะ เวลาตอนไหนนะฮะคู่ไหนเจอกันช่วงไหน ซึ่งแอดมินก็รออยู่เหมือนกัน FIVB ยังไม่ได้ประกาศออกมานะครับเขาน่าจะจัดตารางการแข่งขันอยู่นะและช่วงการแข่งขันจัดขึ้นระหว่างวันที่7ถึง17 สิงหาคมปี 2025 ที่ประเทศอินโดนีเซียเป็นเจ้าภาพนะก็ตารางการแบ่งสายออกมาดังนี้ครับสาย A เนี่ยจะมีอินโดนีเซียมีอาร์เจนตินามีเซอร์เบียมีเปอร์โตริโกมีแคนาดาแล้วก็มีเวียดนามกับ อินโดนีเซียเนี่ยอยู่กลุ่มเดียวกันนะถ้าเราดูทีมที่แข็งที่สุดของกลุ่ม A เนี่ยน่าจะเป็นเซอร์เบียนะครับลงมาจะเป็นอาร์เจนตินาอาร์เจนตินาก็ไม่ธรรมดานะถ้าเป็นเยาวชนนะฮะแล้วก็สาย B ครับจะมีจีนสหรัฐอเมริกามีเม็กซิโกโดมินิกันมีเกาหลีใต้แล้วก็มีโครเอเชียสายนี้ค่อนข้างแข็งเท่าที่มินดูแล้วนะครับจีนสหรัฐนะ บวกโดมินิกันไปด้วยแล้วก็โครเอเชียอีกนะครับ สาย C จะมีตุรกีมีอิตาลี มีอียิปต์โปแลนด์ มีแอลจีเรีย แล้วก็มีเช็ก สาย C นี่อิตาลี ตุรกีแล้วก็โปแลนด์นะฮะแต่ว่าโปแลนด์เนี่ยรุ่นเยาวชนเขาแอดมินก็ยังดูว่ายังอ่อนอยู่นะ ส่วนสาย D ครับบราซิลญี่ปุ่น ตุนิเซียไทยแลนด์ ชิลีแล้วก็บัลแกเรีย สาย D นี่ ค่อนข้างแข็งนะไม่ว่าจะเป็นบราซิลนะครับแล้วก็ญี่ปุ่น แล้วก็จะมีบัลแกเรียอีกนะแต่ว่าไทยเนี่ยแอดมินมองว่าสู้กับบัลแกเรียยังพอได้อยู่นะถึงว่าเขาจะตัวสูงใหญ่กว่าเราก็ตามแต่ว่า บัลแกเรียเนี่ยค่อนข้างที่จะช้าหน่อยเท่าที่แอดมินดูรุ่นเยาวชนเขานะแล้วก็สาวไทยของเราเนี่ยถ้าเล่นเร็วๆเนี่ยเอาชนะได้ไม่ยากนะครับส่วนทางด้านญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็บราซิลเนี่ยแอดมินยังมองว่าเป็นทีมที่แข็งมากๆเลยนะก็ต้องมาดูกันสำหรับแมตช์การแข่งขัน ทีนี้นะฮะอันนี้เป็นรายละเอียดทั้งหมด เดี๋ยวรอ FIVB ประกาศอีกครั้งหนึ่งว่าตกลงแล้วเนี่ย ตารางการแข่งขันจะออกมานะครับแข่งขันวันไหนเวลาไหนถ่ายทอดสดยังไงเดี๋ยวแอดมินจะอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลและกีฬาสวัสดีครับ